ากลัวแต่จริงๆแล้วหน้าที่ของคนไข้
ครับ
นอนเฉยๆหมอหยอดยา แป๊บเดียวเสร็จแล้ว
อ้าว เสร็จแล้วแล้วหลังจากนั้น
นั่นแหละครับหลังจากนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่ ห่างหมอแล้วใช่ไหม
ใช่ต้องดูแล
ตอนอยู่กับหมอนี่ในห้องผ่าตัดนี่เป็นหน้าที่หมอ
ครับ
แต่ไอตอนกลับบ้านนี่สิไม่ใช่ที่ไม่ใช่หน้าที่หมอแล้วนะ
หน้าที่หน้าที่ใครอะครับ
หน้าที่คนไข้แล้ว
เอาเหรอ <laughs> ต้องต้องดูแลตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับคราวนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่าเราจะต้องดูแลอย่างไร
อ่า
อันที่หนึ่งเมื่อเราหิ้ว ถุงยากลับบ้านใช่ไหมเวลาหมอผ่าตัดเสร็จหมอก็ต้องหิ้วถุงยากลับบ้านหมอก็จะมีเขียนว่ายาขวดนี้ หยอดสี่เวลายาขวดนี้หยอดทุกสองชั่วโมง
ครับ
หยอดข้างไหน
อืม
อันนี้ก็ต้องสำคัญ
ครับ
บางคนอายุมากนะอายุเก้าสิบ ดูผิดดูถูกอย่างนี้ต้องอาจจะต้องมีลูกหลานช่วย
อ่าครับ
ลูกหลานช่วยดูหน่อยอ๋อทุกสองชั่วโมงทุกสี่ชั่วโมงอ่ะลูกลูกหลานจะได้ช่วยดูหน่อย
ครับ
แล้วก็หยอดในนี้อายุมากบางคนที่หยอดลำบากนะ
หยอดผิดหยอดถูก
มันหยอดไปเปลือกตามั่งหยอดมาแก้มั่งอย่างนี้ก็ลำบากนะจริงๆแล้วนี่อาจจะต้องอาศัยลูกๆหลานๆช่วยหยอด
ครับ
ก็จะได้ให้ยาเข้าตาจริงๆนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ก็ต้องระวังเวลาอยู่กับบ้านก็ต้องใส่แว่น
ใส่แว่นเพื่อ
เพราะว่าแผลเนี่ยหลังผ่าตัดยังไม่ดี
ครับ
เรากลัวฝุ่นเข้ามา
ฮะ
กลัวฝุ่นกลัวอะไรเข้ามาปะทะเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ติดเชื้อง่ายเราต้องใส่แว่นกันแดดเอาไว้
ครับ
อยู่บ้านหรือว่าออกข้างนอกก็ใส่แว่นกันแดด
ครับ
เพื่อไม่ให้มีฝุ่นมีอะไรเข้ามา
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ากรณีที่ไม่มีแว่นทำไง ก็จะมีฝาครอบหมอเขาจะให้ไป
อันนี้ คุณหมอให้ให้ฝาครอบเท่ๆไปหนึ่งอันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะเป็นเหมือนกับไอ้มดแดงอะ
หรือว่าแล้วแต่ อ๋อ มีสายคาดด้วย
<laughs> น่ามีสายคาดมีไอ้มดแดงเสร็จปุ๊บมีสายคาดสองเส้นอยู่
อ่า เดี๋ยวคุณยายคุณคุณยายคุณลุงแถวบ้านใส่ก็เท่เลยใช่ไหมครับ
นะครับ เท่เลยเขานึกว่าไอ้มดแดง วี สิบสอง <laughs> พูดเล่น
<laughs> ใส่ผ้าถุงไปแปลงร่างอยู่กลางทุ่งอย่างนี้นะ
<laughs> อันนี้มันอีกอันหนึ่งก็คือเวลาอายุมากหลังผ่าตัดแล้วยังอยากดูทีวีอยู่
ครับ
ยังอยากอ่านหนังสืออยู่ก็ไม่ควรจะฝืนมากเพราะถ้าแสบตาควรจะพักบ้างครับ
อ่า
ไม่พักไม่ไหวหลังผ่าตัดนี่เราต้องพักพักบ้างครับ
เห็นเห็นคุณหมอบอกว่าจะดูทีวีจะอ่านหนังสือเนี้ยแสดงว่าหลังผ่าตัดจะมองเห็นได้เลย
จริงๆครับเวลามองไกลถ้าเกิดมันขึ้นอยู่กับเลนส์ไงครับถ้าเกิดเป็นเลนส์ชนิดใกล้ไกลก็อ่านหนังสือได้ดูทีวีได้อะไรได้
อ๋อ ก็คือจะไม่มีผลเกี่ยวกับการมองเห็น
แล้วแต่เคสคือแล้วแต่คนไข้แต่ละรายบางรายนี่ผ่าตัดเสร็จเฮ้วเห็นแจ๋วเลย
แล้วแต่เคส ครับ อ่า
บางรายนี่พักฟื้นหน่อยเพราะว่าอายุมากบ้างกระจกตาไม่แข็งแรงบ้าง
อ๋อ ครับ
จอประสาทตาไม่ค่อยดีบ้าง นะครับอันนี้อันนี้อันนี้มีผลเหมือนกัน
แล้ว ใช่ใช่ครับ
อันนึงที่น่าสนใจครับ คุณยายส่วนใหญ่หลังจากทำงานเออหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วยังอยากกลับไปทำงานที่บ้านเช่น
อ่า
ทำกับข้าวยกข้าวยกของทำสวนทำไร่อยู่
ใช่
ระวังนะครับตะกี้ที่เราเห็นที่เราเห็นเลนเขาใส่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาไปผูกอะไรไว้หรือเปล่า มีเชือกผูกไหม
ไม่ ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีนะนะหมายความว่าเลนเนี่ยมันไม่ได้ผูกอะไรไว้นะ
ครับ
ฝากระป๋องที่เปิดก็ไม่ได้ปิดนะ
เอ้า แล้วแล้วแล้วเอาไว้ยังไงอะครับ
เดี๋ยวร่างกายจะสร้างพังผืดมายึดมันเอง
อ๋อ
แต่ก่อนที่มันจะยึดติดนี่ถ้าไปก้มหน้านี่
เลนหลุด
อ่าเขาเลยบอกว่าอย่าไปยกของหนักไอจามเบ่งรุนแรงหรือขยี้ตา
งานเข้าเลยใช่ไหมครับ อืมอันนี้
ต้องระวังพวกนี้ลูกหลานต้องช่วยกันดูแล
อันนี้ก็น่ากลัว
มาถึงอาบน้ำบ้างแหละ
อ่า
คุยกันแบบอาบน้ำอาบน้ำนี่บางคนกลับไปโอ้โหอยู่โรงพยาบาลแล้วกลัวสกปรกอาบน้ำฝักบัว
โจ้
หรือบางคนนี่เอาขันตัก
ลาดตั้งแต่หัวเลย
แต่อย่าลืมนะครับแผลหลังผ่าตัดนี่ยังไม่ได้หายติดสนิทดี
ไม่ได้เย็บด้วยใช่ไหมครับ
น้ำเข้าน้ำเทคโนโลยีใหม่ไม่เย็บแล้ว
เอ้า
น้ำซึมเข้าไปรูเลยครับรูที่แผลนั่นนะน้ำซึมนี่ติดเชื้อเลยเพราะนั้นเนี่ยห้ามถูกน้ำเลยนะครับในช่วงเดือนแรกหลังผ่าตัด
ก็คือระยะเวลาการรักษาตัวคือช่วงเดือนแรก
ใช่ครับ
ต้องระวังเป็นพิเศษ
จะอาบน้ำก็ต้องฝักบัวแถวแถวไหล่ใช่ไหมครับจะสระผมก็ต้องไม่ถูกหน้า
อ่า ครับ
ถูกตาจะให้ดีไปร้าน นอนสระ
อ่า
ใช่ไหมถ้าอย่างนี้อย่างนี้นี่เรียบร้อยเลยแชมพู
แล้วคุณยายแถวบ้านนะครับจะไปร้านจะเข้าร้านเสริมสวยทีเดี๋ยวโดนแซวอีก
อ่าถ้าไม่มีเออ
เออ
ก็ต้องหาวิธีการเช่นตักอาบก็ต้องหยุดสระผมไปก่อนหรือ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนอนแล้วอันนี้เราพูดกันหมดแล้วนะ
อ่าเกือบจะหมดแล้ว
กินนอนชีวิตประจำวันเหลือนอนแล้ว
ครับ
นอนทำยังไง นอนเนี่ยบางคนละเมอครับ ละเมอครับมัน แผลยังไม่หายดีเลย
อันนี้ อันนี้อันตรายเลยใช่ไหม
เราเลยต้องเอาฝาครอบปิดไว้ก่อนนอน
อ๋อหรือไม่ก็นอนทับมือตัวเองไว้
เออหรือผูกเอาไว้ดี
เอ้า
คราวนี้อันหนึ่งที่สำคัญคือบางทีเรามีขี้ตรงขี้ตาอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดตาทุกวันบางคนบอกกลัวถูกน้ำมาก
อืม
ไม่เอาน้ำโดนตาเลยหนึ่งเดือน มาอีกทีนี่โอ้โหขี้คงขี้ไคล ไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องทำความสะอาด ส่วนใหญ่แล้วโรงพยาบาลจะให้ชุดไปครับ
แต่ต้องระวังฮะ อ๋อ
เป็นสำลงสำลีน้ำทำความสะอาดแล้วเราก็เช็ดเช็ดจากหัวตาไปหางตาหัวตาไปหางตา
ครับ แล้วก็เช็ดเบาๆด้วย
เช็ดเช็ดแรงนี่เดี๋ยวรั่วอีกน้ำที่มีอยู่รั่วอีกน้ำที่ใช้ก็ต้องสะอาดอาจจะเป็นน้ำ
เดี๋ยว
normal saline เขาเรียกว่าโรงพยาบาลให้ไป
อ๋อครับ
หรือถ้าเกิดไม่มีก็ต้องเป็นน้ำต้มสุก
คือน้ำต้มสุกร้อนๆเลยใช่ไหมฮะ
เออทิ้งให้เย็นก็ดีนะครับร้อนๆมากๆเดี๋ยวลวก
เอาละ
เอาให้พอเหมาะพอสมนะครับประมาณนั้นเลย
โอเคครับ
อันหนึ่งที่น่าสนใจคือ หมอนัด ส่วนใหญ่ลืมใบนัดดีใจเห็นชัด
อ่า
ใบนัดลืมเอ๊ะหมอนัดเมื่อไหร่เนาะ
ลืม
อย่าลืมไปตามหมอนัดเพราะว่าหมอเขาต้องดูว่าจะลดยาเมื่อไหร่
อ่าครับ
ใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็สี่สัปดาห์แล้วครับ หมอเขาจะเจอบางทีหนึ่งสัปดาห์เจอก่อน
ครับ
แล้วก็สี่สัปดาห์ก็เจออีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในระหว่างนี้บางคนเถนตรง
ครับ
หมอบอกเดือนหนึ่งค่อยเจอ เริ่มปวดตาตาแดงก็หมอไม่ได้บอกให้ไป อย่าไปเลยกลัวหมอจะว่าไม่ได้นะครับถ้าเราพบอาการผิดปกตินี่ให้รีบไปเลย
ถึงจะก่อนเวลานัดก็ต้องไป
ใช่ครับอยากรู้ไหมอาการอะไรบ้างที่ทำต้องไปก่อน
ใช่ อยากรู้มาก
ปวดตา ตาบวม
ตา
เคืองตา ตาแดงขี้ตาสีเขียว
หืม
ตามัวลงตอนแรกผ่าก็ชัดสักพักมัวลงทั้งหมดนี้ผมว่า ไปหาหมอก่อนนัดได้ครับเพราะว่าเรากลัวว่าจะมีความผิดปกติอะไรหลังผ่าได้เหมือนกัน นะครับคือดูแล้วมันก็จริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยๆ ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะมีอะไรบ้างนิดหน่อย
ครับ อ่า ครับ
นี้ก็น่าจะไปพบแพทย์ซะหน่อยนึง
ครับผม แล้วคุณหมอครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อ มันมีวิธีการดูแลหรือว่าป้องกันยังไงไหมที่ไม่ให้เป็น ไม่ ไม่ให้เป็นโรคต้อกระจกอะครับ
เขาบอกอยู่อย่างหนึ่งว่าต้อกระจกนี่สาเหตุอันหนึ่งคือความเสื่อม
ใช่ครับ
ถ้าเรามียาแคปซูลที่ไม่แก่นี่คงดี
แน่
มีไหมตอนนี้
เหมือนจะยังมีอยู่นะ
มันมีแต่จริงๆแล้วมันคงไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอายุมันก็ต้องไปอะเนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยความเสื่อมของวัยคงแก้ลำบาก
ครับ
แต่เขาบอกว่ามีอีกปัจจัยหนึ่งที่พอจะแก้กันได้คืออุลแสงอุลตราไวโอเลต
แสงอุลตราไวโอเลต
แสงแดดใช่ไหม จะมีอุลตราไวโอเลตส่องเข้าตาเขาว่าถ้าเกิดเราลด
ใช่
การปะทะกับแสงอุลตราไวโอเลต
โดยตรง
โดยตรงก็จะทำให้ลดอัตราการเกิดได้บ้าง
อืม ครับ
เช่น เวลาออกแดดก็ใส่แว่นกันแดด
อันนี้คือป้องกันระดับแรกเลย
เป็นการป้องกันระดับแรกเลยครับนะ
ครับ
อาจจะซื้อแว่นที่มีคุณภาพกันแดดเวลาออกไปไหนก็เท่ๆ
ครับ
นะครับเป็นการนอกจากเท่แล้ว ยังป้องกันโรคต้อกระจกได้
รักษาสุขภาพตาไปในตัวด้วย
ถูกต้องนอกจากป้องกันต้อกระจกยังป้องกันต้ออื่นได้อีกครับต้อลมต้อเนื้อ
ครับ
จุดรับภาพเสื่อมเพราะทั้งหมดนี้เป็นสาเหตุจากแสงอุลตราไวโอเลต
อืม อ๋อ
ใส่แว่นกันได้ดี
ครับ แล้วแสงที่อยู่ในห้องส่งเนี่ยมี มีผลด้วยไหมครับ
<laughs> กำลังจะบอกว่ามีครับ
โดยตรง
นั่นแหละครับเห็นอยู่ต้อลมนิดๆสงสัยจะอยู่ใน
จริงไหม
ห้องส่งเยอะไปหน่อยแสงปะทะตาเยอะ
อันนี้ อันนี้ต้อลมใช่ไหม
เห็นไหมแดงๆเนี่ยไม่รู้ว่ากล้องจับได้ไหมเนี่ย ที่หัวตามีแดงๆอยู่นะ ถัดจากตาดำลงมานิดนึงจะเห็นแดงๆอยู่ลองดูพิธีกร
จะ จะมีขี้ตาไหมอะ
<laughs> จะเห็นสีแดงๆนิดหน่อยอันนั้นเป็นต้อลม
อ่า ครับ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยหนึ่งที่เราจะป้องกันได้คือการใส่แว่น
ครับ
เห็นไหมเห็นแดงๆไหมครับ
โอ้ย มันสบตากัน <laughs> เขินนะ
<laughs> เกินนะโอเคคราวนี้นอกจากเรื่องแว่นแล้วจะมีเรื่องอื่นอีกครับคือการซื้อยาหยอดเอง
ครับ
โดยที่ไม่ได้สั่งโดยแพทย์อันนี้น่าเป็นห่วง
อ่า อันนี้
เมื่อกี้ได้เห็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่ใน วี ที อาร์
ครับ
อันนั้นคืออาจารย์เฉลาอาจารย์เฉลาเขาได้บอกแล้วว่าสาเหตุหนึ่งคือการซื้อยาหยอดบางตัว หยอดเอง
ครับ
ยาหยอดชนิดบางชนิดนี้จะมีสเตียรอยด์ครับ
ครับ
ยาพวกนี้จะส่งผลให้เกิดต้อกระจกเร็วขึ้น
อย่างที่คุณหมอเกริ่นให้ฟัง เอ่อ อธิบายให้ฟังในช่วงเริ่มต้นเลย
ใช่แล้ว
สเตียรอยด์
เพราะนั้นการซื้อยาหยอดเองนี่อันตรายอันตราย ระวังทีเดียว
ใช่ไหมครับแล้วถ้าซื้อผ่านร้านที่มีเภสัชอยู่อันนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งไหมครับ
ไม่ควร ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามการที่มีสเตียรอยด์เมื่อเภสัชกรจ่ายที่ยาที่มีสเตียรอยด์ให้เราต้องทราบ แล้วเมื่อเราทราบแล้วเราก็ต้องมาพบคุณหมออีกครั้งหนึ่ง
อ่าครับ
อาจจะรักษาเบื้องต้น แต่จริงๆแล้วก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าบางทีหมอเขาไม่รู้ก่อนว่า
ครับ
เออเภสัชเขาไม่รู้ว่าเขาว่ามีต้ออะไรอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
บางคนมีต้อหินหรือต้อกระจกอยู่เภสัชกรเขาก็ไม่รู้เขาก็สั่งยาที่มีสเตียรอยด์ให้อันนี้ก็อาจจะเป็นห่วงนิดหน่อย
ครับ
ยังไงผมว่านะถ้ามีโอกาสในยุคปัจจุบันนี้พบหมอดีกว่า
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้เรามีระบบประกันสุขภาพสามสิบบาทประกันสังคมประกันชีวิตต่างๆมีเยอะแล้ว
อ๋อ ครับ
ผมว่ายังไงมีโอกาสพบหมอดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
ปลอดภัยกว่าครับ
เดี๋ยวผมถามเพิ่มเติมนิดหน่อยเมื่อกี้เห็นคุณหมอบอกว่าตาผมเป็นต้อลมทีนี้จะถามเรื่องว่า มันมียาหยอดตาแล้วมีไอ้ที่ช่วยให้ตาไม่แห้งไม่ไอเนี้ยน้ำตาเทียมใช่ไหมฮะอันนี้มีผลอะไรไหมครับ
อ่าครับ คืองี้ครับต้อลมการรักษาของต้อลมก็คือการใช้ยาหยอดประคับประคอง แล้วก็
อ่า
เวลาแดงอักเสบเราก็ใช้ยาหยอดบางชนิด
ครับ
เวลาที่ป้องกันก็คือใส่แว่นกันแดดกันฝุ่นกันลมเพิ่มเติมขึ้น
ครับ
นะครับถึงสุดท้ายคือว่าในกรณีที่เกิดเป็นมากแล้วก็ต้องผ่าตัด
ครับ ครับ
นะครับส่วนเรื่องน้ำตาเทียมเป็นอีกคนละประเด็น
คนละประเด็นเลย
คนละประเด็นเลยน้ำตาเทียมเนี่ยอาจจะช่วยในเรื่องของการลดอาการระคายเคืองได้บ้าง
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามน้ำตาเทียมก็เหมาะสำหรับคนไข้ที่เป็นโรค เช่นโรคตาแห้ง
ตาแห้ง
ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีต้อลมต้อเนื้ออาจจะมีปัญหาตาแห้งด้วย
ครับ
การใช้น้ำตาเทียมมันอาจจะช่วยได้บ้างกรณีเช่นนั้น
อ่า ครับผมอันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอแบบให้คำแนะนำเกี่ยวกับตาผมนะครับ
เดี๋ยวกลัวจะไม่หล่อ เดี๋ยวเป็นพิธีกรอยู่แล้วไม่หล่อเสียรายการหมด
<laughs> เผลอๆอาจจะดูตัวเองหล่อขึ้นเพราะมันเบลอๆ
โอ้ไม่แน่
<laughs> ครับผมวันนี้เราก็ได้ความรู้เอ่อเกี่ยวกับเรื่องโรคต้อกระจกหลายเลยนะครับจากคุณหมอนะครับแบบช่วงนี้เป็นช่วงเคล็ดบ่ลับครับเราไปเบิ่งกันว่าสองพิธีกรหนุ่มหล่อเราจะมีเคล็ดบ่ลับหยังมาฝากกันนะครับไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ
ต้อกระจกเป็นโรคของกระจกตา ที่มักสิเกิดกับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุ แต่ถ้าไผบ่อยากสิเป็นโรคนี้ในตอนแก่ เราก็มีวิธีป้องกันมาฝากกัน โดยการกินอาหารที่มีวิตามิน อี และ ซี ให้หลายๆ เพราะวิตามินทั้งสองชนิดนี้จะช่วยให้ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนี้ได้ ซึ่งอาหารที่มีวิตามินซีนั่นก็คือพวกผลไม้รสเปรี้ยวกับผักใบสีเขียวเข้ม ส่วนอาหารที่มีวิตามิน อี ก็จะเป็นพวกถั่วเปลือกแข็ง อย่างเช่นถั่วเขียว ถั่วแดง หรือบ่ก็พวกธัญพืชต่างๆ แค่นี้ก็ช่วยป้องกันบ่ให้เกิดโรคต้อกระจกได้แล้วค่ะ
ครับผมก็ได้เบิ่งไปแล้วนะครับวิธีอาช่วงเคล็ดบ่ลับนะครับวิธีการง่ายๆนะครับเท่าที่เห็นนะครับก็เกี่ยวกับการอยู่การกินของพ่อแม่พี่น้องอีกนะครับบ่เรื่องบ่ว่าจะเป็นเรื่องของวิตามินแม่นบ่ครับวิตามินที่ซอยเอ่อบำรุงสายตาแม่นบ่ครับ
ถูกต้องครับ
เอ่อเดี๋ยวเอ่อให้คุณหมอสรุปให้ฟังดีกว่าเนาะมันยังจะได้คำคำตอบที่ถูกต้องสรุปสั้นๆเกี่ยวกับเอ่อ การ อยู่การกินเรื่องอาหารการกินของพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับตอนนี้เนี่ยเอ่อก็จะเริ่มมีงานวิจัย
ครับ
บางอย่างที่มาบอกว่าวิตามินบางอย่างเนี่ย
ครับ
จะช่วยป้องกันหรือชะลอการเกิดต้อกระจกได้บ้าง
อ๋อครับ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับการใช้แค่ เอ่อรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ครับ
นะครับโดยเฉพาะ ผักผลไม้พวกนี้ก็จะมีวิตามินเยอะ
ครับ
อ่าวิตามินพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะชะลอต้อกระจกได้เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในพ่อแม่พี่น้องที่ทานวิตาผักผลไม้อยู่เป็นประจำพวกนี้ก็จะเพียงพอ
ครับ
แต่สำหรับคนที่ต้องการเสริมอาจจะซื้อวิตามินเสริมอันนี้ก็คงไม่ขัดนะครับแต่ก็ต้องเป็นวิตามินที่ได้มาตรฐานและถูกต้อง นะครับ
ครับ
อันนี้คงเป็นเคล็ดลับง่ายๆ
ครับ
ที่จะช่วยชะลอเรา
ครับผม
ได้เช่นกัน
คุณหมอขอขอเพิ่มเติมหนึ่งคำถามนะครับคำถามจากทางบ้านนะครับเขาโทรมาถามว่าถ้าใช้น้ำตาเทียมทุกวันเนี่ยจะมีผลอะไรกับเอ่อดวงตาเราหรือเปล่าครับ
ครับ ถ้ามาพูดถึงน้ำตาเทียมก็มีน้ำตาเทียมสองชนิดในท้องตลาดบ้านเรานะครับน้ำตาเทียมชนิดแรกคือน้ำตาเทียมที่ไม่มีสารกันเสียหรือสารกันบูด
ครับ ครับ
สังเกตง่ายๆคือจะเป็นขวดเล็กๆหลอดเล็กๆเลยนะครับแล้วหยอด
ครับ
วันเดียวทิ้งวันเดียวทิ้ง
ครับ
แล้วในหนึ่งกล่องก็จะมีติดๆๆเป็นแผงอันนี้คือ
เป็นหลอดใสๆเล็กๆใช่ไหมครับอ๋อ
เล็กๆๆๆๆอ่าอันนั้นจะไม่มีสารกันบูด
อ๋อครับ
พวกนี้หยอดบ่อยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ครับ แต่สำหรับกรณีที่เป็นน้ำตาเทียมชนิดที่เป็นขวด
ที่ขวดเหมือนยาหยอดตา
ถูกต้องอันนี้อาจจะมีสารกันบูด นะครับการหยอดเกินสี่ครั้งอาจจะไม่เหมาะสมนะ แต่ในบางครั้งอาจจะมีความจำเป็น
ครับ
ขึ้นอยู่กับจักษุแพทย์พิจารณาครับ
อืมแล้ววิธีการใช้ก็คือมีการเก็บรักษาได้มีระยะระยะเวลาการเก็บรักษาไหมครับ
ในกรณีที่เป็นน้ำตาเทียมชนิดที่เป็นวันเดียวทิ้งวันเดียวทิ้ง
อ่า
ขวดหนึ่งชื่อบอกแล้ววันเดียวทิ้ง
อ่า
วันเดียวต้องทิ้ง วันเดียวไม่ทิ้งเอามาหยอด ยาหมดอายุซะแล้ว
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นขวดนะครับกลุ่มพวกนี้อาจจะอยู่ได้หนึ่งเดือน
อ่าประมาณหนึ่งเดือน
จะเขียนข้างฉลากไว้ว่าหยอดไม่เกินหนึ่งเดือน
ครับ
อ่าหนึ่งเดือนก็ต้องทิ้งครับ
ก็คือเก็บไว้หนึ่งเดือนแล้วก็ทิ้ง
ครับ
โอเคครับ
เพราะเรากลัวเชื้อโรคเข้าไปแล้วหมดอายุซะก่อน
อ่า ครับผมเอ่อวันนี้ก็ได้เอ่อความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโรคต้อกระจกคุณหมอให้ความรู้แบบเยอะมากนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณหมอมากที่มาร่วมรายการนะครับคุณหมอ
ยุทธพงศ์
ยุทธพงศ์อิม
ครับ สุวรรณ
สุวรรณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วครับทิ้งท้ายรายการนะครับคือเก่าเลยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านสามารถส่งเรื่องเล่าที่ท่านผู้ชมสนใจหรือว่าอยากทราบนะครับผ่านทางจดหมายหรือไปรษณียบัตรมาได้ที่ อาร์ เอส ยู Media นะครับมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเมืองเอกปทุมธานีหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับเรื่องเล่าผู้ใดน่าสนใจแล้วก็เราจะหยิบยกมาเป็นประเด็นนำเสนอผ่านทางรายการของเราครับ เอาละครับมื้อนี้กับรายการอยู่ดีมีแห้งกับเบิดเวลาลงแล้วนะครับฝากไว้จักน้อยเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับคือเก่าเลยอยู่ที่เรื่องของอาหารการกินนะครับกินอย่างถูกสุขลักษณะรักษาสุขภาพอย่างถูกวิธีนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องก็จะอยู่ดีมีแห้งนะครับกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆก่อนเที่ยงจังสี่นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสวัสดีครับ